สวัสดีครับพบกับผมช่างบิ๊กครับมื้อนี้พามาเบิ่งอะไหล่เก่าครับอยู่ในร้าน ซุ่มถอดออกเนี่ยนะครับจากรถลูกค้านะครับเพิ่นเปลี่ยนถิ่มเห็นเสียดายครับก็เลยลองเบิ่งเอามาเบิ่งครับลูกหมากแหลกครับ ลูกหมากคันชักครับบ่แม่นลูกหมากแหลกลูกหมากคันชัก เราก็ถอดออกมาก่อนครับมาสิพามาเบิ่งพาเบิ่งครับว่าลูกหมากคันชักมันมีอิหยังแหน่อยู่ในนั้นนะครับพร้อม มันคือหลวมได้นะครับมันเป็นนำอิหยังนี่เดี๋ยวผมพาให้เบิ่งครับนี่ล็อกให้แน่นก่อนครับ ถอดต่อออกครับ เอาหาแนวแงะก่อนครับผมเอาแงะออกนี่ครับแงะแล้วบัดนี้ นี่คือลูกยางกันฝุ่นนะครับ กันฝุ่นก็ออกแล้วก็สิทำการตัดบัดนี้ครับผ่าหัวมันออกมาครับนี่ เดี๋ยวปาดก่อนครับ ตัวนี้ก็ต้องระวังแหน่ครับจักหน่อยใช้ความชำนาญครับ ตัดไปเรื่อยๆให้มันขาดครับ อีกฝั่งหนึ่งนำนะครับตัดให้มันสะอาดขาดครับผม นี่ตัดไปเรื่อยๆจนกว่ามันสิขาดหมดแล้วครับ พอบัดแล้วบัดนี้มาตัดกลับทางครับ ตัดอีกครับ อีกฝั่งหนึ่ง ตัดแล้วกลับทางครับบัดนี้นี่ตัดทางหลังมันอีกครับ ตัดให้ขาดเลยครับข้างหลัง พอตัดขาดแล้วนะครับบัดนี้ ตอกครับนี่ลูกหมาก เอาหัวมันออกครับนี่ครับมันจะเป็นลูกปืนกลมๆอยู่ข้างในนี่ครับ นี่ลูกหมากบัดนี้ข้างในนี่มันสิเป็นพลาสติกครับหรือซุปเปอร์ลินเลยนะครับเป็น นี่ครับพอใช้ไปสักระยะเนี่ยมันหลวมครับพวกลูกยางพลาสติกตัวนี้มันเสื่อมสภาพครับมันลูกหมากมันก็หลวมนะครับ เดี๋ยวบัดนี้เราก็มาแต่งงามๆครับมาเจียออกหม้องใดบ่งามก็เจียไปครับแต่งไป มักทรงใดก็เจียเอาครับ นี่ ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับบัดนี้ แล้วมาผ่าแขวมันครับนี่ผ่าแขวมันต้องผ่าเอียงๆจักหน่อยครับ ยามงัดขวดมันสิได้งัดง่ายๆครับนี่จั่งบ่ตำคอขวดนี่ต้องเอียงๆจักหน่อย ข้างหน้าก็ตัดเอียงๆคือกันครับให้มันรับกันครับ ผ่าลงไปเนี่ยครับให้มันขาดแข็งครับเหล็กนี่บ่ต้องห่วงเหล็ก ลูกหมากคันชักนี่แข็งแน่นอนครับ เราก็เขี่ยแต่งจักหน่อยครับลบคมลบหยังให้เรียบร้อยครับ แล้วบาดนี้เอาไปปัดเงาจักหน่อยครับเพื่อความสวยงามครับนี่ ปัดไปเรื่อยๆครับเพราะว่าลูกหมากมันก็ใช้มาหลายสิบปีครับขี้สนิมแหน่คราบน้ำมันหยังแหน่นะครับสกปรกครับ ปัดไปเรื่อยๆครับ มักเงาหน่อยเงาหลายก็ปัดครับผม ปัดแล้วๆนี่ครับ มาแบบนี้เลยครับ มีดำๆแหน่จักหน่อยครับ มันจั่งสิได้เป็นสีสันครับ เงาหลายก็บ่งามครับ เคลือบแลกเกอร์ครับ กันสนิมครับบัดนี้ แล้วมาลองเบิ่งครับ ป๊ะ เรียบร้อยครับ